ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็จัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้แก่ส่วนราชการค่ะ โดยที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นายทรงพล ใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นประธานรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ อันประกอบด้วยชาติ ศาสนา และกะพระมหากษัตริย์ จึงได้มีการจัดทำโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 100,000 แผ่น เพื่อมอบให้แก่จังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับขั้นพื้นฐาน และกะศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐาน ณ สถานศึกษา และกะหน่วยงานราชการต่างๆ เป็นการแสดงความจงรักภักดี และกะน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ